สองปู่ย่านะสองปู่ย่าตอนนี้สองปู่ย่ากำลัง ดูเสื้อผ้าเก่าๆอยู่นะฮะเดี๋ยวขอถามคุณย่าหน่อยนะครับว่าเเสื้อผ้าเก่าๆนี่คุณย่าจะเอาทำอะไรครับ
เสื้อผ้าเก่าๆของปู่นะ มันมันเก่านะคะ แล้วตอนนี้แล้วก็เสื้อดำก็ไม่ค่อยมี แล้วปู่ก็ตัวใหญ่ ย่าก็เลยเอาผ้าเก่าๆของปู่เนี่ยมาย้อมนะคะ ย่าก็ไปขอคำแนะนำกับกศนวังเหนือ เขาก็ให้ความรู้มา ย่าก็มาทำนี่แหละ ไปดูนะ เสื้อผ้าเก่าเนี่ยเราก็เอามาซักนะคะ มาซักให้สะอาด ตัวเลยซักให้สะอาดแล้วลุยน้ำให้สะอาดเหมือนกัน
อืมอืม
เห็นไหมคะเนี่ย
เข้าท่าเข้าท่า
จะเอาเสื้อนี่แหละ ที่มันเก่านี่แหละกลายเป็นเสื้อดำใหม่ ลุยน้ำเสร็จแล้ว อ่า เราเตรียมละ เราซักเรียบร้อยละ นี่เราจะไปต้มแล้วค่ะ
อ่าตอนนี้จะไปอีกขั้นตอนหนึ่งใช่ไหมครับ
จะไปต้มแล้วค่ะ
ค่ะจ้าจ้า
สนใจก็ตามมานะปู่นะ
อ่าตามไปตามไปกระบวนการหนึ่งนะครับเป็นอีกหนึ่งกระบวนการที่คุณย่าอ่ากำลังจะทำ เสื้อเก่าให้เป็นเสื้อใหม่นะครับเสื้อสีดำเราเราไปซื้อนะคุณย่าทำยังไงครับ
อ่าก็เอาสีย้อมผ้าน่ะเทตอนที่น้ำมันเดือดเดือดนะ นี่เสื้อประมาณห้าตัวนี่ก็ใช้สองซองนะคะ อ่า ตอนน้ำมันเดือดเดือดเสร็จแล้วก็ใส่เกลือ เกลือนี่ถุงก็ประมาณหนึ่งกำมือใส่เกลือลงไป เพื่อให้เกลือเนี่ย
โอ้ใส่เกลือด้วยนะใส่เกลือด้วย
อ่า มันเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ผ้าเนี่ย
อ่า อ่า ดูดสีได้นานอยู่ได้นาน
อ่า
สีจะติด
ติดติดได้นานติดได้ทนนาน
ติดเสื้อผ้านะ ปู่ก็ไม่รู้นะไม่เคยทำนะ ปู่ไม่เคยทำ
นะคะ รอให้น้ำมันเดือดเดือด
นี่สองปู่ย่านะสองปู่ย่าประหยัดนะประหยัดนะ
ประหยัด
เศรษฐกิจพอเพียงตอนนี้นะ
จะทำเสื้อใหม่ให้
อ่าเสื้อเก่าให้เป็นเสื้อใหม่
ใส่แล้วจะได้หล่อๆ
ปู่ก็จะได้ใส่เสื้อหล่อๆนะใส่เสื้อหล่อๆ <laughs> นะเข้าท่าเข้าท่านะฮะ
คนๆก่อนนะคะ คนให้เกลือกับ สีมันละลายเข้าด้วยกัน
อ่า ต้องทำกระบวนการนะครับเป็นกระบวนการทำให้เข้ากันก่อน
ตอนนี้นะคะ น้ำมันเดือดแล้วนะ เราจะเอาเสื้อเก่าน่ะ มาใส่นะคะ
เอาลงเลยเอาลงเลยเอาลงเลย
เออนี่สีม่วงนะ สีม่วงเก่า
ได้ได้ทีละกี่สี ได้ทีกี่ผืน
ๆ โอ้ ตรงนี้ประมาณห้าผืนค่ะ เขาผสมเผื่อแล้ว
ห้าห้าผืนเผื่อแล้ว
ห้าผืนก็ครบห้าวันพอดีนะ
ห้าวัน
เออ จะได้ประหยัด
โอ้ใส่ไปโรงเรียนเลยสอนเด็กนะ
ไปโรงเรียนเลย
อ่าเราจะต้องประหยัดนะเน้นเศรษฐกิจพอเพียงนะเราต้องประหยัด
เราจะแช่ไว้ต้มไว้ประมาณสามสิบนาทีนะโอ้
อ่า ต้มไว้สามสิบนาที
เออ ประมาณนี้แหละ
อ่าตอนนี้พักไปก่อนเนาะรอรอให้มันครบสามสิบนาทีใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ่าโอเคนะใส่แล้วนะครับใส่แล้วพักก่อนนะครับ
แค่นี้แค่นี้นะคะ
หมายความว่าไม่ไม่ใช่หยุดแค่นี้นะ
ก็อยู่แค่นี้เรา
ต้องไปเตรียมมันอื่นต่ออีก
เตรียมมันอื่นต่ออีก
อ่าเตรียมมันอื่นต่ออีก
ตอนตอนนี้ก็พักไว้สามสิบนาทีให้เขาต้ม
อ่าพักไว้ตัวนี้ไว้ก่อนต้มไว้ก่อน
ต้มไว้ก่อน แล้วเราก็ค่อยกลับมาฟื้นผ้า
อ่าพอความร้อน
ค่ะพลิกผ้าไปมาไปมาบ้างเนาะ
โอเค โอเค เอาตอนนี้ขั้นตอนต่อไปครับคุณย่าทำยังไงคะ
เราต้องเตรียมนะคะ เตรียมน้ำที่สำหรับแช่ผ้า ก่อนที่จะนำไปตากนะคะ เราต้องเอาผ้าที่เราต้มน่ะ ที่เราย้อมน่ะมาแช่ มาแช่สีย้อมผ้าอีกทีหนึ่งนะคะ
นี่ขั้นตอนใช่ไหมครับ
ขั้นตอนสุดท้าย เอาน้ำเอาผ้าที่ย้อมน่ะมาแช่สีย้อมผ้าอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ตอนนี้เป็นน้ำน้ำ
น้ำที่ตอนนี้เป็นน้ำเย็นเมื่อกี้น้ำร้อน
น้ำเย็นน้ำเย็นเมื่อกี้น้ำร้อน
น้ำเดือดเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้น้ำเดือดตอนนี้เป็นน้ำเย็นแต่สีใช้สีเดียวกันหรือเปล่า
อ่าตอนนี้ เราจะกด สีเดียวกันค่ะ
สีเดียวกัน
เป็นเทคนิคในการย้อมผ้าให้ติดทนนาน
อ๋อย้อมสองรอบแต่รอบนี้เป็นรอบน้ำเย็น
นะ รอบน้ำเย็น
อ่าน้ำน้ำเดือดก่อนแล้วก็มาน้ำเย็นโอเค
น้ำเย็นนี่ประมาณสามสิบ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะคะ
เหมือนกันเหมือนกับต้มใช่ไหม
เหมือนกันเหมือนกับต้มนั่นแหละ
โอเคโอเคตอนนี้เตรียมถูกต้องแล้ว
เตรียมถูกต้องแล้วหรือให้น้ำมันนั่นหรือให้สีย้อมผ้ามันละลาย
โอเค
แล้วเราก็กลับไป พลิกผ้าอีก
โอเคไปพลิกผ้าก่อนนะครับพลิกผ้าก่อนนะครับ
กลับไปพลิกผ้าก่อน กลับไปพลิกผ้า
ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการพลิกผ้านะครับพลิกผ้าพลิกไปพลิกมาให้มันสีมัน
เห็นไหมเอ๊ะ
เข้าที่เนาะ
เอ๊ะดำหรือยัง
สีมันเข้าที่มันเริ่มดำแล้วนะ
ดำแล้วนะ
เริ่มดำแล้วตอนนี้เริ่มดำแล้ว ก็ลองดูนะลอง
แล้วค่ะ ดูว่าผ้าเป็นสีดำละ เห็นไหมคะสวย แล้วก็จะออกมานะคะ
ตอนนี้กระบวนการที่ ต้มนี่ใช้ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ครึ่งชั่วโมงหรือว่า
เกินนิดหน่อย
หนึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เราดูผ้ากะว่าถ้ามันกินสีดำ
สีดำติดหมดกระบวนการสุดท้ายนะกระบวนการสุดท้ายที่ก็คืออ่าใช้น้ำเย็นนะครับใช้น้ำเย็น
สนิทแล้วแล้วก็ เราแช่น้ำเย็น
อ่าคุณย่าอธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
เราต้องเอาผงนะคะสีที่ย้อมผ้าน่ะใส่ลงไปในน้ำเย็นนะคะ
คนเรียบร้อยแล้วตอนนี้
เอาผ้าที่ย้อมนะคะแช่ลงไป
ใช่ไหม เราย้อมอีกรอบหนึ่ง
แช่ลงไป
อ่าแช่ลงไปอีกรอบหนึ่ง
โอ้ขอโทษนะเอาไม้อันนี้นะคะ
อ่าแช่น้ำเย็น
แช่ลงไป
แล้วกระบวนการนี้จะนานหรือเปล่า ใช้เวลา
ประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะคะตรงเนี้ย
ยี่สิบถึงสามสิบนาทีเหมือนกันเหมือนกับกระบวนการใช้น้ำเดือดนะน้ำต้มนะ
เห็นไหมคะการย้อมผ้านี่ จะต้องมีรายละเอียด นะคะทำความมีรายละเอียดนะคะ
ครับ ครับ
เสื้อผ้าถึงจะอยู่ได้นานสีสีดำจะได้อยู่ทนนะคะ
ว่าไงครบสามสิบนาทีแล้วนะ
สามสิบนาทีแล้วค่ะเห็นไหมคะ
อ่าครบสามสิบนาทีแล้วนะฮะอ่าตอนนี้เราก็ต้องเอาผ้าออกไปตากแดดนะ
ค่ะ
ให้แห้งก่อนนะครับ
เอาช่วยหน่อยสิไปตากเลย
ตากแดด เอาเลยนะเอาเลยไปเลยครับไปเลยครับ นี่คุณย่าเขาเก่งทางด้านนี้นะ ปรับของเก่าให้เป็นของใหม่ๆ ตอนนี้ก็เป็นกระบวนการสุดท้ายนะฮะ ที่ใช้น้ำเย็นนะเอามาแช่น้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งนะแล้วตอนนี้ครบกระบวนการแล้วเราก็เอาไปตากแดดไว้ก่อนนะฮะ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะ
อะไรอีกอ่ะ
ถ้าเรา
ยังมีอีกอะไรอีก
ใส่อ่าถ้าเราใส่แล้วเราจะซักครั้ง ครั้งแรกนะคะ เราเอามาแช่น้ำเกลือ เราผ้านะมาแช่น้ำเกลือไม่ต้องไปใส่ผงซักผ้า
อืม หมายความว่าถ้าแห้งแล้วถ้าเราจะนี่ต้องแช่น้ำเกลืออีกรอบหนึ่ง
ไม่ไม่ถ้าเรา
ถ้าเราจะใช้เออใช้แล้วใช้แล้วโอเค
ใช้แล้ว ใช้แล้วเราจะไปซักละ
ใช้แล้วเราจะเอาไปซักนะก็ถือว่าเราต้องแช่น้ำเกลืออีกรอบหนึ่ง
เราเอาไปแช่น้ำเกลือ ไม่ต้องเอาไปใส่อัน ไม่ต้องไม่ต้องใส่ผงแช่น้ำเกลือครั้งแรกอะ่ะ
อ่าแช่น้ำเกลืออย่างเดียวโอเคนี่เป็น
แช่น้ำเกลือก็ บอกต่อนะคะเราทำอย่างนี้แล้วก็บอกต่อกันได้
โอเคใช้แล้วบอกต่อนะครับมาเป็นเทคนิคนะเป็นเทคนิคนะครับ
ศึกษาการ ศึกษาวิธีย้อม ในครอบครัวนะคะ
อ่าเป็น
ถ้าเราแล้วก็อย่าลืมว่า เราใส่ครั้งแรกเราจะไปซักอย่าเพิ่งไปใส่ผงซักผ้าเราไปแช่น้ำเกลือแล้วก็มาตาก ครั้งแรกนะคะครั้งนี้
อ๋อครั้งแรกหลังจากใส่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเอาไปซักผงซักฟอกนะ
อ่า ไม่ต้องใส่ผงซักผ้า
อ่าเอาเอาแช่เกลือ
แช่เกลือแล้วมาแล้วก็มาตาก
แช่เกลือแล้วเอามาตากโอเค
รอบที่สองถึงจะใส่แล้วก็เอามาซักใส่ผงซักผ้าปกติได้
อ๋อหลังจากรอบรอบที่สองไปซักปกติโอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม ตอนนี้เสื้อสวยๆนะเสื้อสวยๆนะครับจากสีเขียวสีฟ้าสีน้ำตาลเมื่อกี้ตอนนี้กลายเป็นสีดำแล้วนะฮะคุณย่าไม่ต้องได้ซื้อให้คุณปู่ใส่แล้วนะเสื้อใหม่ถ้าซื้อกับเปลืองเงินนะเอาของเก่ามาดีกว่านะตามตามใจคุณย่านะตอนนี้แล้วเพราะว่าความรู้ที่เราได้เนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์ความรู้จากกศนวังเหนือจังหวัดลำปางหรือว่าการศึกษานอกระบบของจังหวัดลำปางเพราะว่าตัวเองเนี่ยคุณปู่นี่เป็นกรรมการสถานศึกษาของกศนอยู่แล้วตอนนี้เห็นไหมครับการย้อมสีแบบนี้ สกรีนนี่ไม่ไม่ไม่ติดนะฮะสกรีนเหมือนเดิมนะสีดำไม่ติดนะฮะก็ถือว่าเราจะได้ใส่เสื้อใหม่ไปทำงานคุณปู่จะต้องได้หล่อแล้วนะคุณย่าสบายใจได้แล้วคุณปู่หล่อแน่นอนครับผม